ทุกคนคะวันที่ 9 มกราคมนี้นะคะ เราจะมีการเริ่มใช้ระบบการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถแล้วค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ และตัดแต้มใบขับขี่ เพื่อเสริมสร้างวินัยจราจร เป้าหมายเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน 6 เรื่องที่เราต้องรู้นะคะ เรื่องแรกเลย ขับรถจะต้องมีใบขับขี่ โดยผู้ที่มีใบขับขี่ทุกๆคนนะคะ จะมีคะแนนคนละ 12 คะแนนค่ะ 2. ถ้าทำผิดกฎจราจรใน 20 ฐานความผิดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ชำระค่าปรับจราจรจะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1 ถึง 4 คะแนนขึ้นอยู่กับความผิดนะคะ 3. หากถูกตัดคะแนนจนเหลือ 0 จะถูกพักใช้ใบขับขี่ 90 วันด้วยกันค่ะ 4. ถ้าฝ่าฝืนขับรถในช่วงที่ถูกพักใบขับขี่ก็มีโทษจำคุก 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท 5. คืนคะแนนได้นะคะ ด้วยการเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือรอให้ครบ 1 ปีก็จะได้คะแนนคืนอัตโนมัติ และ 6. หากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายใน 3 ปี อาจจะถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน และหลังจากนั้นภายใน 1 ปี หากถูกตัดคะแนนอีกจนถูกพักใบขับขี่เป็นครั้งที่ 4 ก็อาจจะถูกเพิกถอนใบขับขี่เลยค่ะมาดูการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถกันบ้างนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ ตัดคะแนนทันทีที่ทำผิดนะคะ ตัด 1 คะแนน คือขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถบนทางเท้า ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อก ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว ขับรถไม่ติดป้ายทะเบียน หรือเปลี่ยนแปลงปิดบัง ไม่ติดป้ายภาษีตัด 2 คะแนนสำหรับคนที่ขับรถฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนศร ขับรถในระหว่างที่พักใช้หรือเพิกถอนใบขับขี่ ตัด 3 คะแนนสำหรับคนที่ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ ขับผิดวิสัยคนขับธรรมดา ขับรถชนแล้วหนี และตัด 4 คะแนนสำหรับคนที่เมาแล้วขับ ขับรถในขณะเสพยาเสพติด แข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นและแบบที่ 2 จะเป็นการตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่ง เช่น ฝ่าฝืนเครื่องหมายในทาง ไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ ไม่ขับรถชิดซ้าย และก็จอดรถในที่ห้ามจอดค่ะ